3 ชอคาถาแห่งความสำเร็จแบบเร็วแรงมากกว่า 10 เท่าตัว วันนี้นะครับเพชรจะมาเผยแพร่เคล็ดลับ 3 คาถาแห่งความสำเร็จนะครับที่ไทยใช้แล้วก็ยึดมั่นมาตลอดการทำงานนะครับเริ่มจากชอที่ 1 กันก่อนเลยนะครับคือความชอบครับชอบในสิ่งที่เราทำครับหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุท่านเคยเทศเอาไว้ว่างานคือชีวิตชีวิตคืองานบันดาลสุขทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงานระหว่างความสุขกับความสำเร็จอะไรต้องมาก่อนกันความสุขต้องมาก่อนความสำเร็จครับหากคนเราที่ทำงานอย่างมีความสุขความสำเร็จก็ต้องเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเราทำงานอย่างไม่มีความสุขเพื่อนๆคิดว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จไหมครับก็ต้องไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนแน่นอนถ้าเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำไม่มีใครบนโลกใบนี้ครับที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่จากการที่เขาทำงานที่เขาไม่ได้ชอบครับแท้จริงแนะนำเลยว่าอันดับหนึ่งเพื่อนๆต้องทำงานที่ตัวเองชอบแล้วก็ทำให้มันสุดไปเลยเหมือนกับไทยเองนะครับไทยเป็นคนหนึ่งที่ชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองดูแลบุคลิกภาพตัวเองไทยก็เลยมาทำธุรกิจเครื่องสำอางทำธุรกิจอาหารเสริมเพราะไทยรักและชอบในสิ่งที่ไทยทำมาครับดังนั้นงานที่ทำออกมาก็เลยดีครับและเมื่อเรามีความชอบแล้วนะครับชอที่2ครับนั่นคือความเชี่ยวชาญนั่นเองเราต้องมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำครับหากเราชอบอย่างเดียวความชอบอย่างเดียวไม่เพียงพอครับแต่เราต้องมีความเชี่ยวชาญด้วยถ้าเรามีความชอบในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็จะสามารถอยู่กับสิ่งนั้นทำงานนั้นๆได้ทั้งวันทั้งคืนอะไรก็ตามที่เราทำบ่อยๆก็จะเกิดความเชี่ยวชาญครับดังนั้นความเชี่ยวชาญเนี่ยจะมาเองจากความชอบนะครับอย่างตัวไทยนะครับนอกจากไทยชอบเครื่องสำอางชอบอาหารเสริมชอบการดูแลสุขภาพไทยก็มีความเชี่ยวชาญเพราะไทยทำในเรื่องนี้ทั้งวันทั้งคืนแล้วไทยก็ทำเรื่องเดียวด้วยตลอดระยะเวลามากกว่า 15 ปีนะครับไทยก็ทำเรื่องเครื่องสำอางและอาหารเสริมเนี่ยมาอย่างเดียวโฟกัสเรื่องเดียวเลยเพราะถ้าเรามีความชอบแล้วมีความโฟกัสเรื่องนี้แล้วความเชี่ยวชาญจะตามมาเองครับและชอที่3ครับนั่นก็คือความเชื่อนั่นเองครับเราต้องมีความเชื่อเชื่อเนี่ยให้แบ่งเป็น2อย่างนะครับเชื่อที่1คือเราต้องมีความเชื่อว่าธุรกิจและงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะมีอนาคตรุ่งเรืองไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนและเชื่อสุดท้ายนะครับคือเราต้องมีความเชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยทำได้หากเราไม่มีความเชื่อว่าเราสามารถทำได้งานทุกอย่างเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะว่าสมองเราก็สั่งไปแล้วว่าเราทำอะไรไม่ได้เราทำสิ่งนี้ไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆทุกคนต้องมีความเชื่อครับเชื่อว่าเราสามารถทำได้นั่นเองครับเอาละครับเทสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ชอคาถาแห่งความสำเร็จมีอะไรบ้าง 1. มีความชอบในสิ่งที่เราทำ 2. มีความเชี่ยวชาญในงานที่เราทำและชอที่3คือมีความเชื่อนั่นเองเชื่อว่าเราสามารถทำได้ครับผม TaiIrealPlus ครับ